โมริรันนางเอกขวัญใจประชาชนหรือเปล่าไม่รู้แต่ขวัญใจหมูเก่งอ่ะแน่นอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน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 นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกใช่ไหมครับของโคนันเนาะหลังจากที่ผมซาวเสียงไปว่าผมเนี่ยอยากทำอนิเมะเพิ่มในเดือนมิถุนายนโดยให้โหวตกันเป็นเรื่องกัชเบลกับเรื่องโคนันซึ่งผลค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ว่าอยากดูโคนันกันมากกว่าผมก็เลยทำคลิปโคนันเป็นคลิปแรกให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยประการฉะนี้ครับส่วนกัชเบลก็มาแน่นอนนะครับแต่จะมากรกฎาสิงหาหรือยังไงนี่ก็รอกันนิดนึงนะเพราะว่าเสียงโหวตก็มีอยู่พอสมควรครับผมไม่ใช่แบบว่าโคนันจะชนะแบบว่า 100% ต่อ 0% ก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วก็ต้องบอกก่อนอีกนิดนึงนะครับว่าจังหวะที่ผมทำคลิปเนี่ยผมคาดการณ์ว่าคลิปโคนันเนี่ยจะลงไม่วันที่30มิถุนาก็เป็น1กรกฎานะครับอาจเป็น2วันนี้แหละนะครับแต่ว่ายังไงถ้าลง30มิถุนาได้ก็เท่ากับว่าผมลงภายในมิถุนาตาม plan ที่ตั้งใจไว้ว่าอยากเพิ่มอนิเมะอีกสักเรื่องนึงเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าข้ามไปเดือนกรกฎาก็ถือว่า late แค่วันเดียวก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหมนะครับวันนี้ผมก็จะเรียกว่าเอาตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับถ้าเกิดว่าให้เป็นตัวละครหญิงในโลกอนิเมะเนี่ยคนนี้ก็จะติด top 5 ของผมเป็นแน่แท้เลยครับผมคือต้องบอกว่าโมริรันนะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นนางเอกของเรื่องโคนันใช่ไหมซึ่งหัวข้อคลิปวันนี้ผมตั้งชื่อว่า 20 เรื่องน่ารู้ของโมริรันนะครับซึ่งแน่นอนว่านางเอกของอนิเมะระดับ 1,000 ตอนอย่างเงี้ยมีเรื่องน่ารู้ 20 เรื่องก็บ้าแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเอาเรื่องที่แบบน่ารู้แล้วก็ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษประมาณนึงก็แล้วกันนะครับถือเป็นการปูทางเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคงได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องของโมริรันตัวละครอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า 20 หัวข้อน่าสนใจเกี่ยวกับโมริรันนะครับผมที่ผมคัดมาให้กับทุกคนฟังในคลิปนี้มีอะไรบ้างเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมโมริรันนะครับชื่อของเธอเนี่ยมาจากต้นแบบของนักเขียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามอริสเลอบลองครับผมซึ่งมอริสเลอบลองถ้าเกิดว่าเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะอ่านประมาณว่าโมริสรูบรันครับผมแล้วอาจารย์โกโชอาโอยาม่าแกก็ผันมาเป็นคำว่าโมริรันนั่นเองเอาคำว่ารูบลูออกไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เหลือแค่คำว่ารันที่เป็นของภาษาญี่ปุ่นนั่นเองครับถามว่ามอริสเลอบองนั้นเป็นใครนะก็คือเป็นผู้แต่งของอาเซนลูแปงนั่นเองครับข้อที่2นะครับตัวของอาจารย์โกโชอาโอยาม่าเนี่ยเซตตัวละครโมริรันไว้ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวละครสักตัวหนึ่งในเรื่องของเชอร์ล็อกโฮมเขาคือวัตสันนั่นเองครับคืออันนี้เป็นผู้หญิงระดับนางเอกที่อยู่เคียงข้างกับพระเอกเราใช่ไหมด็อกเตอร์วัตสันในเชอร์ล็อกโฮมก็เป็นคนที่อยู่คอยเคียงข้างเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองครับก็ถือว่ามีกลิ่นอายคล้ายๆกับเรื่องเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองนะแน่นอนอยู่แล้วครับผมอาจารย์โกโชแกคงอ่านเชอร์ล็อกโฮมมาเยอะนะครับก็เลยมีการ setting ตัวละครประมาณนี้และนอกจากประเด็น 20 อันที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้มีอีกเป็นร้อยเรื่องเลยแหละมั้งที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องของเชอร์ล็อกโฮมได้นะครับข้อที่3นะครับผมรันเป็นคนชอบสีแดงครับนอกจากรันชอบสีแดงแล้วรันจะดึงให้ชินิจิมาชอบสีแดงด้วยเหมือนกันซึ่งตัวของชินิจิเนี่ยชอบสีอะไรเขาก็เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าตัวเองชอบสีอะไรแต่ว่ารันก็จี้นะครับผมแล้วชินิจิก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่าสีอะไรดีอ่ะตอบสีที่เธอชอบกันละกันสีแดงนะจ๊ะตัวเธอ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน movie หนึ่งนะครับก็เป็นประเด็นเล็กๆที่เราได้เห็นว่ารันเนี่ยเขาจะเอาสีแดงที่ชินิจิชอบกับสีแดงที่ตัวเองชอบเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการที่จะซื้อของขวัญวันเกิดให้กับชินิจินั่นเองครับข้อต่อมาข้อที่4นะครับผมเขาของรันนะครับมันเรียกเขาได้ไหมทรงผมของรันนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันสั้นกว่านี้มากนะครับแต่ว่าอาจารย์โกโชแกก็เห็นว่ามันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วการที่ว่าบางครั้งเผลอมีการวาดแหลมขึ้นมาเองด้วยนะครับบวกกับการที่ว่าอนิเมะเนี่ยมีการทำให้มันแหลมขึ้นเรื่อยๆด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เพิ่งมาสังเกตช่วงที่ว่าเนื้อเรื่องมาดำเนินไปเป็นร้อยตอนแล้วครับแล้วทีนี้เมื่อเลยตามเลยแล้วเขาก็เลยปล่อยให้ทรงผมนี้ของรันมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยที่ว่าอาจารย์โกโชแกก็ให้ความเห็นว่ามันก็เป็นอะไรที่ตลกดีแต่ทีนี้คนที่ตลกกว่าก็คือพวกแฟนคลับที่เอาไปทำมีมกันต่างๆนานานั่นเองครับข้อต่อมานะครับผมอาจารย์โกโชอาโอยามะเขาเขียนบทมาหลายครั้งมากนะครับว่าจะให้รันเนี่ยได้รู้ตัวจริงของเอโดกาวะโคนันสักทีหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะว่าตอนจบให้รันก็จะไม่รู้ตัวจริงของเอโดกาวะโคนันอยู่ดีว่าคือชินนิจินั่นเองนะโดยอาจารย์ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าถ้าเกิดเขาวาดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเดาได้เลยว่าสุดท้ายแล้วเอโดกาวะโคนันก็จะเอาตัวรอดได้อยู่ดีครับและอาจารย์บอกว่านี่เป็นประเด็นสนุกที่เขาสามารถแกล้งคนอ่านได้ด้วยนอกจากจะแกล้งให้เนื้อเรื่องมันยาวโคตรๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอาจารย์ยังมีประเด็นแกล้งๆกับคนอ่านแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันข้อต่อมาข้อที่6นะครับคือรันเนี่ยเขาถูกวางบทให้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีแผนอะไรมากมายต่างๆนานาเรียกว่าเป็นคนไม่ค่อยเจ้าเล่ห์และความสามารถในการสืบสวนเนี่ยถือว่าถูกเซตไว้ให้น้อยมากแต่วิธีการคิดรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นระบบของรันก็คือรันจะมีแผนอยู่เสมอว่าเขาอยากให้พ่อแม่เขาคืนดีกันแล้วเขาก็จะมักวางแผนตื้นๆของเขานะครับว่าอยากให้พ่อแม่บังเอิญมาเจอกันด้วยประการฉะนี้แล้วเขาก็จะอ้างว่าเป็นพรหมลิขิตจังเลยที่พ่อกับแม่ได้มาเจอกันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่รันนะคิดไว้แค่ว่าเขาอะอยากให้พ่อแม่มาเจอกันและอยู่ด้วยกันและจะได้ spark กันแล้วพอบรรยากาศมันดีขึ้นปุ๊บมันก็จะเชื่อมโยงไปยังการกลับมาคืนดีกันได้อย่างระยะยาวนั่นเองครับแต่นี่ก็เป็นประเด็นอีกอันนึงที่อาจารย์โกโชอาโอยาม่าแกก็เซตไว้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่มันจะลงเอยด้วยความล้มเหลวครับเพราะว่ามันเป็นแผนที่ตื้นเกินไปนะครับทำให้พ่อกับแม่เนี่ยสุดท้ายมักจะกลายเป็นทะเลาะกันซะด้วยซ้ำนั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นถ้าไปเที่ยวทะเลอย่างนี้ก็จะทำแผนซื้อตั๋วให้พ่อกับแม่มาพักโรงแรมเดียวกันหรือกระทั่งว่าถ้าขึ้นเครื่องบินอย่างนี้ก็จะเซ็ตตั๋วที่นั่งให้ที่นั่งของโมริโคโกโร่กับคิสกิเอริเนี่ยมาอยู่ใกล้กันนั่นเองครับประเด็นต่อมาประเด็นที่7รันเป็นคนที่ช่วยชีวิตของเบลมอสซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรชุดดำครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเบลมอสปลอมตัวเป็นฆาตกรแล้วเขาก็เพลี่ยงพล้ำจนจังหวะที่เขาจะร่วงจากบันไดเหล็กอันหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยรันก็มาช่วยชีวิตคนคนนั้นไว้แล้วตัวชินิจิก็มาเสริมทัพให้นะครับก็คือช่วยดึงฆาตกรโรคจิตคนนั้นมาฆาตกรโรคจิตคนนั้นถามว่าทำไมถึงต้องช่วยฉันด้วยล่ะชินิจิเนี่ยให้เหตุผลว่าเหตุผลที่คนฆ่าคนเนี่ยฉันยังไม่เคยจะสนใจเลยแล้วเหตุผลที่คนจะช่วยคนเนี่ยทำไมฉันต้องสนใจด้วยล่ะชินิจิกับรันก็คืออยากช่วยแค่นั้นเองนะซึ่งจุดนั้นนะครับทำให้รันกลายเป็นลูกรักของเบลมอสไปเลยนะครับเบลมอสอยู่ในองค์กรชุดดำมาและเขาก็รู้ตัวจริงของเอโดกาวะโคนันว่าคือคุโดชินิจิและเขาก็จะมองว่าตัวชินิจิเนี่ยคือกระสุนเงินที่จะสามารถปลิดชีพองค์กรของเราได้ ส่วนรันนะครับเบลมอสจะให้ฉายากับรันว่า Angel หรือก็คือนางฟ้านั่นเองนะครับแล้วไม่ว่าเหตุการณ์อะไรยังไงก็ตามเบลมอสเนี่ยเขาสามารถฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นนะแต่ถ้าเป็นโมริรันแล้วก็ไม่ครับผมไม่เบลมอสนะครับถ้าให้พูดถึงคุโดชินิจิกับโมริรันเขาจะบอกว่า2คนนี้คือสมบัติล้ำค่า2ชิ้นที่ฉันมีในชีวิตซึ่งก็สมแล้วที่เป็นพระเอกนางเอกที่สามารถเอาชนะใจคนอย่างเบลมอสได้นั่นเองนะข้อต่อมานะครับผมคือรันเป็นขุนพลคาราเต้ของโรงเรียนอันนี้เราก็ได้เห็นกันตั้งแต่ตอนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ความสามารถของเขาคือชนะเลิศระดับคันโตได้นะครับแล้วก็มีการชนะประปรายอีกมากมายให้เราเห็นครับฝีมือของรันเนี่ยใช้คำว่าจับคนร้ายทั่วๆไปที่ไม่ได้มีทักษะการต่อสู้ได้แต่รันก็จะมีคนที่เป็นรองอยู่บางคนครับผมนั่นก็คืออย่างเคียวโงคุมาโกโตะที่มีฝีมือน่าจะแข็งแกร่งกว่ารันเป็นแน่แท้นะครับหรือถ้าอย่างใน movie ที่เราเคยเห็นอย่างไอริชที่อยู่ในองค์กรชุดดำคนนี้ก็มีศิลปะการต่อสู้เหมือนกันเขาก็จะพอต่อกรกับรันได้ในแง่ของการต่อสู้กันด้วยมือเปล่านั่นเองนะประเด็นเรื่องต่อมานะครับประเด็นนี้ก็น่าสนใจก็คือในเพลงปิดของอนิเมะหลากหลายมากประมาณ 80% นะมันจะเป็นฉากนู้นฉากนี้ฉากรันฉากชินิจินะครับซึ่งอันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นเรื่องของอาจารย์โกโชมีการคุยกันแล้วนะครับว่าเพลงปิดเนี่ยอยากให้ออกมาโดยมีการ set theme ของการทำเพลงก็คือทำยังไงก็ได้ให้สื่อสารว่ารันกำลังรอชินิจิอยู่นั่นเองครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรันก็คือจะโผล่มาโผล่มาโผล่มาแล้วก็จะมีการนึกภาพย้อนนึกถึงชินิจิชินิจิเมื่อไหร่จะกลับมาอะไรแบบนั้นนะครับมาถึงครึ่งทางแล้วไปกันต่อครับผมข้อต่อมาทุกคนรู้ไหมครับว่ารันเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากๆนะครับเกมในที่นี้คือแบบพวกเกมใช้ดวงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไพ่โป๊กเกอร์หรือกระทั่งพวกไพ่นกกระจอกคือด้วยความที่ว่าฝีมือมันก็เรื่องนึงแล้วนะครับแต่ว่าคุโรชินิจิหรือเอโดกาวะโคนันก็เคยให้คอมเมนต์ว่าเวลาเล่นไพ่กับรันทีไรเนี่ยไม่เคยเอาชนะได้เลยเพราะผู้หญิงคนนี้ดวงดีเป็นพิเศษเลยนั่นเองครับข้อต่อมาเลยนะครับก็คือนอกจากเรื่องของการเล่นเกมเล่นไพ่อะไรพวกนี้เก่งแล้วเขายังมีความสามารถในการเล่นเปียโนได้ค่อนข้างดีเลยครับคืออาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเห็นโน้ตแล้วก็สามารถเล่นเพลงเพลงนั้นได้ทันทีซึ่ง episode ที่จะค่อนข้างติดตากับความสามารถนี้ของรันก็คือการเล่นเปียโนโซนาต้าแสงจันทร์นั่นเองครับในความสามารถของเชิงดนตรีรันสามารถเล่นเปียโนนี้ได้แต่ว่าความสามารถอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าตรงข้ามกับชินิจิก็คือว่าชินิจินะครับแม้ว่าเขาจะร้องเพลงเพี้ยนก็ตามนะแต่ว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่า perfect pitch สามารถที่จะจับโน้ตเสียงดนตรีได้ค่อนข้างดีครับเรียกว่าหูดีแต่ว่ารันเนี่ยไม่มีความสามารถตรงนี้แต่รันจะมีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับชินิจิตรงที่ว่าเขาสามารถจำลักษณะการเล่นดนตรีของชินิจิได้โดยเฉพาะไวโอลินที่ชินิจิสมัยเด็กเนี่ยเคยสีไวโอลินแล้วแบบเสียงมันจะแหบๆเสียงมันจะแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประเด็นต่อมาที่น่าสนใจนะครับก็คือรันสมัยเด็กเนี่ยเขามักจะเล่นโลดโผนกับเพื่อนๆแล้วก็มักจะมีเพื่อนๆเป็นแผลแล้วตัวของรันเนี่ยเรียกว่ามีความสามารถในการพันแผลเก่งมากนะครับเวลาที่รันพันแผลทำปฐมพยาบาลให้กับเพื่อนๆหรือกระทั่งว่าในบาง episode ที่เราได้เห็นอย่างเงี้ยคือรันสามารถทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคุณหมอตกใจนะครับผมเหมือนกับว่าพยาบาลมาทำปฐมพยาบาลให้เองเลยซะอย่างนั้นนะเชื่อมกับประเด็นเมื่อกี้นะครับอันต่อมาก็คือว่ารันเนี่ยเขามีความสามารถในการปฐมพยาบาลก็จริงแต่ว่าเวลาเกิดคดีจริงๆอะครับรันไม่ค่อยจะได้แสดงศักยภาพตรงนี้สักเท่าไหร่นะหน้าที่ของรันหลักๆเวลาที่มีคดีเกิดขึ้นจะมีอยู่2อย่างนะครับ2อย่างเนี่ยทำเกือบตลอดเลยก็คืออันที่1เรียกรถตำรวจกับรถพยาบาลข้อที่2คือคุมตัวโคนันครับเพราะว่าโคนันเนี่ยชอบไปวุ่นวายกับคดีชอบไปดูที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยรันก็ต้องคอยเป็นคนที่คุมตัวโคนันไว้ ซึ่งหน้าที่นี้จะเรียกว่าทำเองก็ด้วยจะได้รับมอบหมายจากโมริโคโกโร่ก็ด้วยนะหัวข้อต่อมานะครับอันนี้ตลกมากคือความสามารถในการสันนิษฐานเมื่อกี้มีก่อนหน้านี้พูดไปแล้วนะคือรันนะครับผมถือว่าเป็นคนทั่วไปครับผมคือไม่ได้ไม่ฉลาดอะไรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีความสามารถในการสันนิษฐานในการสืบคดีขนาดนั้นครับแต่อาจารย์โกโชแกเคยบอกไว้นะครับว่าสิ่งที่ทำให้รันสามารถมีความสามารถระดับนักสืบได้มีเพียงเรื่องเดียวครับคือการสืบเรื่องชินิจิครับผมจะมีบางครั้งนะครับที่รันเนี่ยเขารู้สึกว่าโคนันคือชินิจิเวลาอยู่ในคดีอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยรันจะพอเสริมข้อมูลความรู้อะไรต่างๆนานาได้แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองที่จะสืบว่าโคนันเท่ากับชินิจิปุ๊บเนี่ยเขาจะพอนึกภาพนู้นมาประกบกับภาพนี้แล้วก็เหมือนจะพยายามรวบรวมหลักฐานว่าสุดท้ายแล้วฉันคิดถูกนะแต่มันจะกลับไปที่หัวข้อที่5ที่ผมเคยบอกไว้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์โกโชจะเซตว่ารันเนี่ยจะแสดงความสามารถในการสืบเต็มที่เลยว่าโคนันคือชินิจิแน่ๆแต่สุดท้ายอาจารย์จะตัดบทให้ว่ารันไม่มีทางรู้ตัวจริงของชินิจิได้เป็นอันขาดหัวข้อต่อมานะครับผมจุดอ่อนของรันสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของรันที่มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องอย่างเป็นทางการนะครับมีอยู่3อย่างนั่นก็คือ1คือเป็นเรื่องของการเรียนครับรันเป็นคนที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุดเลยครับผมส่วนจุดอ่อนที่2ของรันนะครับคือเรื่องของผีครับผมแม้ว่าเราจะรู้ว่ารันเป็นคนที่เล่นคาราเต้เก่งมากนะครับสามารถต่อสู้กับคนร้ายได้แต่ว่าพอมีเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจปุ๊บรันก็จะมีความสะดุ้งโหยงแล้วก็ไม่กล้าใช้คาราเต้ไปต่อกรกับพวกผีเหล่านั้นนั่นเองครับและจุดอ่อนอันที่3ของรันนะครับอันนี้คือโคนันชอบแซวก็คือเรื่องของเส้นทางนั่นเองครับรันเนี่ยครับเป็นคนที่จดจำเส้นทางได้แย่มากเวลาที่จะไปตั้งแคมป์กันไปเดินในป่าอะไรเงี้ยรันมักจะเป็นคนนำให้หลงทางครับผมก็คือเป็นคนจดจำเส้นทางไม่ค่อยเก่งคือจุดอ่อนตรงเนี้ยรันเองก็จะยอมรับในหมู่เพื่อนๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกับโคนันปุ๊บเนี่ยมักจะทำอวดเก่งนิดนึงนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะโคนันคุงพี่ไม่พาหลงแน่นอนนะครับและโคนันก็จะบอกว่านี่เราหลงกันอยู่นะแม่คุณหัวข้อต่อมารันเคยบอกรักกับชินิจิใน movie มาโดยที่เป็นการบอกรักที่แบบหน่วงๆนะครับผมคำว่าหน่วงๆในที่นี้ก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการรับรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคือที่จริงอ่ะชินิจิเป็นคนบอกรักรันก่อนใน movie 4นะครับแล้วก็ใน movie 8รันจะเป็นคนบอกรักชินิจิโดยที่ใน movie 4อะครับตอนที่ชินิจิบอกรักรันก็คือตอนนั้นอยู่ในร่างโคนันและทีนี้ใน movie 4อะรันเขาความจำเสื่อมพอรันความจำเสื่อมใช่ไหมครับตอนนั้นก็คือโคนันต้องปกป้องรันจากคนร้ายเต็มที่เลยแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่รันถามโคนันว่าทำไมถึงต้องปกป้องเขาขนาดนี้โคนันตอบไปว่าเพราะฉันรักเธอไงล่ะซึ่งคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่โมริโคโกโร่ใช้สารภาพรักกับคิซากิเอริเพื่อขอแต่งงานและทีนี้น่ะรันเขาได้ยินคำพูดนี้มานะครับแล้วพอความทรงจำกลับมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยรันน่ะคิดว่าโคนันพูดกับรันด้วยประโยคนี้เพื่อต้องการดึงความทรงจำของรันกลับมานั่นเองครับแล้วโคนันถึงกับจิตตกไปเลยว่านี่เราพูดคำเดียวกับตาลุงนั่นได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยเอาซะโคนันแบบจ๋อยไปเลยนะครับญี่ปุ่นเขาชอบเล่นมุกนี้กันนะครับว่าถ้าคนคนนี้เขาดูติงตองติงตองแล้วเราไปดันคิดอะไรแบบเดียวกับเขาอย่างเงี้ยเท่ากับเราก็ติงตองเหมือนกับเขานะครับส่วนใน movie 8ก็หน่วงๆเช่นกันครับเป็นการเข้าใจผิดเนาะคือมันเป็นช่วงที่ว่ารันเนี่ยต้องมาขับเครื่องบินใช่ไหมโดยคนที่มามอบหมายมาสั่งการก็คือจะเป็นจอมโจรคิดและจอมโจรคิดเนี่ยเขาจะไปทำหน้าที่ในการที่จะหลอกล่อรถตำรวจมาเพื่อหาที่ลงของเครื่องบินแล้วในจังหวะนั้นมีโทรศัพท์โทรมาเข้าหาโมริรันนะครับก็คือเป็นชินิจินั่นเอง รันถึงกับถามเลยว่าทำไมเวลาสำคัญอย่างเงี้ยถึงไม่ค่อยมีเธออยู่ด้วยกันเลยนะแล้วชินิจิก็พูดไปว่าเฮ้ยไม่เป็นไรรันยังไงก็ต้องปลอดภัยแน่นอนทำตามที่ฉันบอกนะแต่ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันนะครับตอนนั้นโซโนโกะก็อยู่ด้วยนะรันก็คือสารภาพรักกับชินิจิครับผมบอกว่าฉันชอบเธอนะชินิจิชินิจิก็อึ้งไปเลยอ่ะพอบอกรักกันเสร็จปุ๊บยังไม่ทันอะไรเลยครับผมยังฉันคือฉันนะครับแล้วทีนี้เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไปต่อตรงที่ว่ารันก็สามารถที่จะขับเครื่องบินแล้วก็เตรียมนำผู้โดยสารลงได้ซึ่งจังหวะที่เครื่องบินมันจะลงนะครับก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะมีช่วงที่ว่าโซโนโกะไปเจอจอมโจรคิดแล้วก็มาเล่าให้กับรันฟังใช่ไหมแล้วพอเครื่องบินลงจอดแบบทุลักทุเลนิดนึงแล้วเนี่ยรันก็ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยกันหมดแล้วรันเขาก็เจอกับจอมโจรคิดแล้วก็คิดในใจว่าหรือจอมโจรคิดอยู่กับเครื่องบินมาตลอดถ้าอย่างนั้นตอนที่ฉันสารภาพรักไปก็คือตอนที่ว่าฉันคุยกับจอมโจรคิดสินะแล้วชินิจิก็โทรมาใช่ไหมชินิจิก็คุยกับรันไปแล้วรันก็บอกว่าที่ผ่านมาฉันเข้าใจผิดนี่เองคิดว่าเผลอสารภาพรักกับตาบ้านี่เข้าไปซะแล้วนะแล้วรันก็บอกกับชินิจิว่าฉันไม่บอกเธอหรอกว่าฉันคิดอะไรอยู่ให้เป็นความลับของฉันกับจอมโจรคิดไปนั่นเองนะเอาซะชินิจิตอนนั้นคือแบบว่าไม่อะไรรันบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> นะครับผมไม่ชอบใจไงที่บอกว่ารันดันไปมีความลับอะไรกับไอ้จอมโจรบ้านั่นอันนี้เป็นเรื่องของการบอกรักครับผมแต่มันจะมีเรื่องของการสารภาพรักอีกทีนึงอันนี้เป็นในอนิเมะซีรีส์เลยนะครับก็คือช่วงของการทัศนศึกษาสีแดงนั่นเองครับในตอนทัศนศึกษาสีแดงเนี่ยมันเป็นตอนยาวเหมือนกันนะซึ่งเอาง่ายๆตอนนั้นก็คือเหมือนกับชินิจิเนี่ยมีการสารภาพรักกับรันเอาไว้แล้วทีนี้รันก็มีการตอบกันไปว่าเอายังไงดีนะเท่ากับว่าตอนนี้เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมแล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าโคนันเนี่ยอยู่กับเฮจิพอดีแล้วมันมีธุระอยู่ที่ทำให้โคนันเนี่ยไม่สามารถตอบโทรศัพท์ได้ตอนนั้นครับคือต้องไปดูอารมณ์โคนันนะครับคือแบบว่ากูอยากอ่านกูอยากตอบเลยอะ you know นะครับผมแล้วทีนี้พอเห็นเมลจากโทรศัพท์ของรันว่าเฮ้ยเราสองคนถือว่าเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมโคนันก็ตอบกลับไปก็คือเป็นชินิจิเนาะตอบกลับไปว่าพวกเราก็ต้องเป็นแฟนกันแน่นอนอยู่แล้วสินะก็ถือว่าเป็นฉากจิ้นๆฟินๆนะครับที่แม่งอนิเมะมาเกือบพันตอนแล้วเพิ่งจะได้เป็นแฟนกันนะข้อต่อมาข้อที่19โมริรันถือว่ามีความเป็นแม่บ้านตัวอย่างได้เป็นอย่างดีครับจากการที่ว่าเขาอยู่ที่สำนักงานนักสืบโมริใช่ไหมงานหลักๆของเขาคือเขาทำงานบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการปัดกวาดเช็ดถูหรือการทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟน้ำเปล่าเสิร์ฟน้ำชาอะไรอย่างนี้ให้กับลูกค้าที่มาขอให้โมริโคโกโร่สืบคดีนั่นเองครับคือต้องบอกว่าก่อนที่โคนันจะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้นะครับโมริโคโกโร่คือคดีแทบไม่มีเลยใช่ไหมแต่ถ้ามีคดีขึ้นมามีคนมาว่าจ้างอย่างนี้ส่วนใหญ่โมริรันจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้สนใจอะไรครับแต่พอมีโคนันเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยนอกจากรันจะเสิร์ฟน้ำให้กับลูกค้าแล้วนะครับยังคอยมาสนใจคดีด้วยเพราะว่าโคนันเนี่ยเหมือนกับเป็นตัว lead ให้นะครับผมมาสอบถามเรื่องคดีมาฟังคดีทำให้รันเนี่ยได้รับรู้เรื่องของคดีไปด้วยนั่นเองครับประเด็นต่อมาประเด็นสุดท้ายนะครับผมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเป็นแฟนกันแล้วนะอยากพูดถึงความสัมพันธ์ของโมริรันกับคุณแม่สามีนิดนึงครับคุณแม่สามีคือใครก็คือคุโดยูกิโกะนั่นเองซึ่งคุโดยูกิโกะนะครับเป็นคนที่โมริรันชื่นชมมากในฐานะนักแสดงคนหนึ่งนะคือชื่นชมในฐานะที่ว่าเป็นนักแสดงแล้วก็อย่างคุโดยูซากุเนี่ยรันจะชื่นชมในฐานะที่ว่าเป็นนักเขียนชั้นเลิศเลยอะไรเงี้ยมากกว่าจะเป็นพ่อแม่ของเพื่อนสมัยเด็กอย่างชินิจินะแต่ในทางกลับกันตัวของยูกิโกะเนี่ยเขาจะมีความโฟกัสมาที่ตัวหนูรันมากนะครับว่าหนูรันเนี่ยจะเป็นลูกสาวในอนาคตของฉันได้เป็นแน่แท้นะครับตอนนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณยูกิโกะครับสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น20เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโมริรันที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับบอกได้เลยว่านี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักโมริรันเพิ่มมากขึ้นในหลายๆมุมนะครับบางอย่างก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ผมก็มาขยี้ให้ฟังในบางประเด็นด้วยประการฉะนี้นะทีนี้ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงมีข้อมูลอยากพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะและในส่วนของการทำคลิปโคนันอย่างนี้ท่านผู้ชมก็ลองถามมาดูก็ได้ครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรผมมามีเตรียมหัวข้อไว้บ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีค่อยๆทยอยมาเหมือนกันครับช่วงนี้มีอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอนิเมะแนวเก่าๆที่อยากจะกลับมาทำอยากมาพูดถึงกันอนิเมะแบบยุค 90 อะไรเงี้ยนะส่วนอนิเมะยุคใหม่ก็จะทำควบคู่กันไปด้วยนั่นเองครับก็ฝากติดตามกันไปยาวๆสำหรับใครที่ชอบเรื่องไหนเรื่องอะไรในช่องของผมอย่างนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆได้เลยครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ